คุณผู้ฟังคิดว่าความมั่นใจนั้นส่งผลต่อการเทรดไหมครับ การที่เรามีความมั่นใจในการเทรดนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่านะครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ เราจะมาเทรดและคิดแบบนักวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะบางทีอย่างที่เราเคยเข้าใจมาก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเข้าออเดอร์เนี่ยเราต้องมีความมั่นใจ แท้ที่จริงแล้วความมั่นใจนี้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาผมขอฝากโฆษณาด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังตอนนี้ผมอยู่กับเงินจำนวน 150,000 บาท และนี่ไม่ใช่เงินของผมครับ แต่คือเงินของคุณผู้ฟัง เพราะเราจัดกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนบัญชีเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ถ้าชนะรับไปเลย 150,000 บาทครับ เราแจกจริงและเราจะไปแจกถึงหน้าบ้านของคุณผู้ฟังด้วย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสามารถที่จะเอาที่ 1 ไปได้นะครับ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะเราใช้บัญชี demo ในการแข่งขันเทรด วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness ใต้ลิงก์ของเรา แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีบัญชี Exness อยู่แล้วนะครับ วิธีการเข้าร่วมก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชี Exness สามารถที่จะใช้เบอร์เดิม เพียงแค่เปลี่ยนอีเมลใหม่นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะลงทะเบียนกับ Exness เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้ทันทีเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องการที่จะเปิดบัญชี Exness ใหม่นะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะแอดไลน์ @uhasthailand เพื่อที่จะปรึกษากับแอดมินของเราได้เช่นเดียวกันครับ แม้กิจกรรมครั้งนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดกิจกรรมแข่งเทรดขึ้นมา แต่ผมรับประกันได้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟให้กับผมและก็ทีมงานเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นไม่รู้ว่าจะเลือกโบรกเกอร์อะไรดี เราขอแนะนำ Exness ครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำมากครับ ปลอดภัยไว้ใจได้ และถอนเงินได้อย่างรวดเร็ว ต้อง Exness เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังต้องการที่จะเทรดโบรกเกอร์ดีๆอยู่แล้ว และต้องการที่จะช่วยสนับสนุนช่องเราไปด้วย ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ supporter ของเราทุกๆท่านด้วยนะครับที่เลือกเปิดบัญชีใต้ลิงก์ของเราเนาะในตอนนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรียกได้ว่ามาทั้งปีเลยทีเดียวมากันแบบเดือนต่อเดือนกันเลยทีเดียวครับผมก็ไม่อยากให้คุณผู้ฟังพลาดกิจกรรมเหล่านี้นะครับก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะมาเป็นสมาชิกกับ member.uhas.com นะครับก็ถือว่าเป็น member ของ Uhas เราก็จะมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับปีนี้การเทรดจะต้องเป็นเรื่องสนุกอย่างแน่นอนครับมีอะไรให้ตื่นเต้นทั้งปีเลยก็ว่าได้ครับและเนื้อหาในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องทักษะการคิดการเทรดแบบนักวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่มาต้นฉบับของเนื้อหานี้ได้มาจากเว็บไซต์ babypips.com นะครับก็จะได้ว่าเป็นเว็บไซต์ต่างประเทศที่ ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดของต่างประเทศเนี่ยที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเป็น 10 ปีเลยทีเดียวครับ และหนึ่งในที่มาของเนื้อหานี้ก็ได้มาจากการดัดแปลงจากหนังสือของอดัมแกลนนะครับ ก็เป็นนักเขียนและก็นักจิตวิทยาชื่อดัง เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นคอหนังสืออยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับอดัมแกลนมาไม่มากก็น้อยนะครับ โดยมีการดัดแปลงมาจากหนังสือ Think Again ด้วยนะครับ เป็นหนังสือ bestseller ของปี 2022 ด้วย เข้าประโยคนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความมั่นใจก่อนเป็นอันดับแรกเลย มีหลายครั้งนะครับที่เรามักจะได้ยินว่าความมั่นใจนั้นช่วยให้เทรดเดอร์สามารถที่จะปฏิบัติตามแผนการเทรดของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่นั่นก็อาจจะจริงครับ แต่ว่าความสงสัยในตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ไม่ใช่หรอ เพราะบางครั้งในการที่เรานั้นสงสัยในตัวเองเนาะ สงสัยว่าเรารู้เรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับ หรือเรากำลังไม่รู้อะไรอยู่ มันจะทำให้เรานั้นเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งนี้เราเรียกว่า value of rethinking ครับ อดัมแกลนนะครับเขาบอกว่าการคิดทบทวนเป็นทักษะและชุดความคิดที่จะช่วยให้เรานั้นคิดและตัดสินใจได้มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากครับ เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นั้นมักจะเชื่อในสัญชาติตัวเอง มักจะเชื่อในความคิดแวบแรกของตัวเองว่าไอ้ความคิดของเราเนี่ยมันถูกต้องเสมอนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆ อดัมแกลนเขาได้อธิบายระบบการคิดแบบนี้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วสมองมนุษย์ของเราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาขึ้นมา และมีกระบวนการคิดให้ประหยัดพลังงานสมองให้น้อยนะครับ ดังนั้นอะไรที่เข้ามาแวบแรก เราก็มักจะตัดสินใจไปเลย ไม่ต้องไปคิดทบทวนอะไร เพราะถ้าเกิดการเราไปคิดทบทวนอะไรเนี่ย มันก็จะเริ่มใช้พลังงานแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดของการทำงานของสมองคือไอ้เชื่อความคิดแวบแรก เชื่อความมั่นใจของตัวเราเองครับ ไม่ต้องไปพยายามที่จะไปหาว่ามันผิดหรือถูก แค่เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อก็พอครับ อันนี้คือสาเหตุที่ทำไมหลายๆคนไม่หยุดคิดทบทวนนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าธรรมชาติของสมองของเรานั้นไม่ชอบที่จะไปคิดทบทวนอยู่แล้วครับ และหลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวกับการเทรดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะค่อยๆวนกลับมาเนาะ เรามาทำความเข้าใจทฤษฎีเบื้องต้นเกี่ยวกับกระบวนการคิดของสมองของเราก่อนนะครับ ทีนี้เขามีตัวอย่างเรื่องของความมั่นใจให้เราดูด้วยนะครับ ก็คือเรื่องเล่าของ BlackBerry ครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังได้ใช้ BlackBerry มาก่อนหรือไม่นะ เพราะโทรศัพท์ BlackBerry นั้นจัดได้ว่าเป็นโทรศัพท์ที่ได้รับความนิยมและตอนนั้นก็กิน Market Share ของตลาดเนี่ยเยอะมากครับ เรียกได้ว่าถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์หน่อยเนี่ยแทบทุกคนเลยครับจะต้องซื้อ BlackBerry เลยและ CEO ของ BlackBerry นะครับก็จัดได้ว่าเป็นคนที่มีความฉลาดมากๆเลยแหละ ก็เป็นคนที่เก่งโคตรๆเลยก็ว่าได้นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ BlackBerry นั้นพ่ายแพ้ต่อการสู้ของสมาร์ทโฟนเนาะก็คือเชื่อและยึดติดกับสิ่งที่เขาเชื่อมากจนเกินไปครับ และไม่ยอมทดสอบตลาด และไม่ยอมทดสอบกับทางเลือกอื่นๆที่เกิดขึ้น อันนี้คือความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไป ในทางจิตวิทยาครับก็สามารถที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้เช่นเดียวกันเขาบอกว่ามันจะมี2ความคิดหรือ2อคติที่อยู่ในใจของมนุษย์นะครับก็คือข้อแรกครับเรานั้นจะเห็นในสิ่งที่เราคิดว่าจะเห็นและข้อที่2ก็คือว่าเรานั้นจะเห็นในสิ่งที่เรานั้นอยากจะเห็นมันจะมีอยู่2ตัวแค่นี้นะครับก็คืออคติภายในใจเราเนาะดังนั้น2อคตินี้จึงทำให้ความฉลาดของเรากลายเป็นอาวุธของเรากลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายเราก็ได้เช่นเดียวกันครับและหลายๆคนนะครับมีอคติเหล่านี้แต่คิดว่าตัวเองไม่มีนะครับตัวเองมองโลกอย่างเป็นกลางเนาะตัวเองพร้อมจะเรียนรู้เสมอแต่พอถึงเวลาครับตัวเราเองก็คิดว่าเราก็เก่งแล้วเราก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้วอันนี้ก็คืออคติอย่างหนึ่งครับก็อย่างตัวอย่างของ CEO ของ BlackBerry นะครับก็เป็นคนที่เก่งนะครับแต่ข้อเสียก็คือว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่อมากจนเกินไปนะครับจนเผลอลืม iPhone ไปซึ่งในตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์ก็พยายามที่จะทำ iPhone ให้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับก็คือไม่มีปุ่มกดเนาะซึ่ง CEO ในตอนนั้นก็ชะล่าใจและคิดไปว่าใครจะมาใช้โทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มกดและก็ไม่ได้มีการทดสอบด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วตลาดต้องการโทรศัพท์ที่มีปุ่มกดจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขามีความมั่นใจมากจนเกินไปเมื่อมีความมั่นใจเหล่านี้ครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นอาวุธทำร้ายบริษัท BlackBerry ไปแม้สุดท้าย BlackBerry จะมีการปรับตัวขึ้นมาอยากที่จะมาทำสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ที่ไม่มีปุ่มกดบ้างนะครับแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung อะไรเหล่านี้เขาก็สามารถที่จะยึดตลาดไปได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ครับเราก็วนกลับมาเรื่องของการเทรดสักทีนะครับหลังจากที่เราไปเรียนรู้กระบวนการคิดของสมองเราเนาะเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจครับในการเทรดก็จะมีเรื่องของความมั่นใจและก็ความไม่มั่นใจเช่นเดียวกันครับอันนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของความมั่นใจในการเทรดก่อนนะครับ การที่มีความมั่นใจมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจจนเกินไปล่ะการที่เราจะเกิดความมั่นใจแบบนี้ได้นะครับมันก็มีอยู่หลายกรณีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการที่เรานั้นเคยทำกำไรได้เยอะการที่เรานั้นสามารถที่จะเทรดแล้วมันก็ถูกทางตลอดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะหล่อหลอมให้เรามีความมั่นใจในการเทรดนะครับแต่หลายๆครั้งสิ่งเหล่านี้ก็หล่อหลอมให้เรานั้นกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจจนเกินไปก็ได้นะครับและบางทีเราก็เชื่อว่า สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกอยู่แล้วนะครับความมั่นใจเหล่านี้บางทีก็อาจจะตามมาด้วยการที่เรานั้น overtrade ครับเราเคยเทรดถูกทางมา10ครั้งแล้วนี่เคยเทรดถูกทางมา20ครั้งแล้วนี่ครั้งนี้ลองใส่ออเดอร์แบบ overtrade เลยดีกว่าถ้าครั้งนี้ถูกเนี่ยรวยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นแบบนั้นหรือไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นแบบนั้นแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ครั้งต่อไปเขาก็จะเทรดแบบเดิมเขาก็จะพอร์ตแตกอยู่ดีนะครับอันนี้คือข้อเสียของอาการที่เรานั้นมีความมั่นใจจนเกินไปแต่ส่วนใหญ่ความมั่นใจจนเกินไปมักจะเกิดจากการที่เรานั้น มีประสบการณ์ในการเทรดสูงแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็เชื่อในทฤษฎีของตัวเองเชื่อในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วมันได้ผลอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่มักจะเกิดกับเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์เนาะหรือเกิดกับเทรดเดอร์ที่เพิ่งอ่านเรื่องนี้จบแล้วก็มั่นใจว่าทฤษฎีนี้มันเป็นทฤษฎีที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ครับอีกความมั่นใจหนึ่งก็คือไม่มีความมั่นใจในตัวเองอันนี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์มากก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วหรือเป็นคนที่ชอบความ perfect นะครับเป็นคนที่ติดกับความ perfect เนาะถ้าเกิดว่าเราเก่งแต่ว่ายังไม่เก่งถึงขีดสุดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะครับการไม่มั่นใจในตัวเองเลยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพราะว่าการที่เราไม่มั่นใจในตัวเองเลยเราก็จะไม่มีจุดยืนของตัวเองครับเราก็จะไม่มีแนวคิดแนวเชื่อหลักความคิดหลักความเชื่อของตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราคิดนี้มันก็ต้องมีความน่าจะเป็นที่มันจะถูกนะครับเราก็จะไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองสักเท่าไหร่เราก็จะมุ่งไปหาคนอื่นแทนเราก็อาจจะไปหาโค้ช Forex คนอื่นแทนที่ จะบอกเราว่าราคามันน่าจะเป็นแนวโน้มแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้ทั้งที่เราก็สามารถที่จะคาดการณ์สิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือความไม่มั่นใจเลยทีนี้เรามาดู2ข้อนี้เนาะก็คือความมั่นใจมากจนเกินไปถามว่าความมั่นใจมากจนเกินไปเนี่ยมันมีข้อดีไหมมีข้อดีครับมันทำให้เราสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองเรามีหลักความเชื่อหลักความคิดด้วยตัวเองแต่ข้อเสียก็คือว่าเราอาจจะประมาทหรือเราอาจจะไม่ได้คิดทบทวนเท่าที่ควรเพราะเราเชื่อแบบนั้นเรามั่นใจแบบนั้นว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยก็เลยทำให้หลายๆคนเลือกที่จะตัดสินใจ overtrade หรือว่ายอมกล้าได้กล้าเสียนะครับเพราะเรามีความมั่นใจมากจนเกินไปเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับแต่ข้อดีก็มีมากมายเลยแหละสำหรับคนที่มีความมั่นใจแต่ที่นี่ครับข้อที่2ก็คือคนที่ไม่มีความมั่นใจล่ะแบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสีย ข้อดีก็มีนะแต่ผมขอพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับข้อเสียก็คือว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้เราพลาดยึดติดในสิ่งที่เราเชื่อเราอาจจะไม่มีแนวทางของเราที่ชัดเจนนะครับและข้อดีก็คือว่าการที่เรานั้นไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เนาะก็อาจจะทำให้เราย้ำคิดย้ำทำก็อาจจะทำให้ ทุกๆการเดินของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มประสิทธิภาพค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยมีความมั่นใจเราก็เลยหยุดและคิดทบทวนอันนี้จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวเทรดเดอร์เนาะสำหรับคนที่มีความมั่นใจและคนที่ไม่มีความมั่นใจแล้วทีนี้แบบไหนถึงจะดีนะครับมั่นใจมากจนเกินไปก็ไม่ดีไม่มีความมั่นใจเลยก็ไม่ดีแล้วแบบนี้เราจะทำอย่างไรดีในบทความนี้เขาก็ได้บอกด้วยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมั่นใจแบบอ่อนน้อมถ่อมตนครับโอ้โหฟังแบบนี้แล้วหลายๆคนก็อาจจะงงนะว่าการมั่นใจแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นอย่างไรการมั่นใจแบบอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือว่ามั่นใจในตัวเองถูกต้องแล้วครับแต่ว่าเราต้องเชื่อเสมอว่า มันยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่เราเองก็ไม่รู้เช่นเดียวกันเราต้องอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าเรามีสิ่งเหล่านี้นะครับการเทรดของเรามันก็จะราบรื่นขึ้นมามากเลยทีเดียวครับการเทรดของเราก็จะมีความสุขมากขึ้นทีเดียวอย่างเช่นการที่เรานั้นตัดสินใจว่าราคาทองมันน่าจะขึ้นแบบ 100% แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจจนเกินไปเนี่ยเราก็ใส่เต็มอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าเรานั้นมั่นใจแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเราก็ต้องเชื่อว่าทุกสิ่งมันเป็นไปได้เสมอครับมันจะขึ้นแบบ 100% ตามที่เรามั่นใจก็ได้แต่เราก็ต้องมั่นใจแบบอ่อนน้อมถ่อมตนว่ามันจะลงก็ได้นะแม้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่ามันน้อยที่มันจะลงเนี่ยแต่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่เราก็ไม่กล้าที่จะใส่แบบกล้าได้กล้าเสียนะครับเราก็ชั่งใจนิดนึงอาจจะ overtrade ขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับทุ่มหมดตัวอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นคนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวนะครับมักจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่มีความมั่นใจมากจนเกินไปและคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยเพราะว่าคนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวนั้นเขาจะมีกระบวนการคิดที่แตกต่างกันก็คือเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองแต่เขานั้นจะมีการหยุดคิดทบทวนอะไรต่างๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับจึงทำให้กระบวนการคิดของเขาจึงทำให้คนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวนี้สามารถที่จะตัดสินใจได้ดีมากกว่าโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เลวร้ายหรือสถานการณ์ที่ฉุกเฉินอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจกระบวนการคิดของคนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวนะครับเขามีกระบวนการคิดอย่างไรเนาะก็คือว่าเขามีความมั่นใจครับแต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเองรู้ทุกอย่างนะครับไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นรู้ทุกเรื่องแต่เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ได้เขาคิดว่าแม้เรื่องนี้เขาจะไม่รู้นะครับแต่เขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เขามีความมั่นใจในตัวเองแต่เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองนั้นเก่งที่สุดในจักรวาลอะไรประมาณนี้นะครับและข้อที่2ก็คือว่าพวกเขานั้นเชื่อว่าบางอย่างสามารถสอนกันได้อย่างแรกครับเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรและหลังจากที่เรายอมรับแล้วว่าเราไม่รู้อะไรเราก็จะเกิดการเรียนรู้ครับมันก็คล้ายๆกับข้อแรกเนาะสุดท้ายเราก็จะทำผลงานได้ดีเสมอครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่รู้อะไรก่อนและเราก็ต้องเชื่อว่าบางอย่างมันสามารถที่จะสอนได้และสามารถที่จะเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันครับข้อที่3ครับคนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวนั้นเขาจะมีกระบวนการคิดคล้ายกับนักวิทยาศาสตร์ก็คือว่าเชื่อการคิดแบบมีเหตุและมีผลครับเขาจะพยายามที่จะตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วก็ค่อยๆหาข้อมูลเพิ่มเติมมาสนับสนุนสิ่งที่เขาเชื่อว่า สิ่งที่เชื่อนั้นมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับหรือสิ่งที่เราเชื่อนั้นมันผิดหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกต้องอย่างไรเนี่ยก็จะมีการคิดทบทวนเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์เลยครับมีการคิดตั้งสมมติฐานเกิดขึ้นว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกต้องหรือไม่ก็จะหาข้ออ้างอิงมาสนับสนุนความเชื่อของเราเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะหาข้ออ้างอิงได้อาจจะหมายความว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นมันอาจจะผิดก็ได้นะครับอย่างเช่นเราคาดการณ์ว่าราคาทองมันจะมีการปรับตัวขึ้นเราก็ไปหาข้อมูลมาสนับสนุนว่า ทำไมทองถึงจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับพอเราไปหาข้อมูลได้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองก็อาจจะยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราคิดนั้นมันถูกต้องแล้วอะไรประมาณนี้แต่อย่าลืมครับทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอแม้เรานั้นจะหาข้อมูลได้แต่นั่นอาจจะเป็นมุมหนึ่งเราอาจจะพลาดข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งไปคนที่มีความมั่นใจแบบถ่อมตัวก็จะเชื่อเสมอว่าแม้เราจะหาข้อมูลมาได้แต่บางทีเราอาจจะเผลอละเลยลืมข้อมูลสำคัญบางส่วนไปนะครับดังนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอครับและข้อสุดท้ายข้อที่4ก็คือว่าพวกเขานั้นจะไม่มานั่งจมปลักกับความผิดพลาดของตัวเองเขาพยายามที่จะมาหาเหตุผลว่า เราพลาดเพราะอะไรแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราไม่อยากที่จะพลาดแบบนี้นะครับตอนคุณผิดคุณก็อย่าเศร้าไปอย่างน้อยก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ประมาณว่าต่อให้เราเทรดขาดทุนนะครับก็ไม่เป็นไรแค่การเทรดขาดทุนเนี่ยอย่าให้มันขาดทุนแบบพอร์ตของเราแตกอะไรเลยแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าขาดทุนแบบนี้แน่นอนครับมันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเราเป็นอย่างมากแต่ถ้าเกิดว่ามันขาดทุนในกรอบที่เราวางไว้เนาะเราก็ควรที่จะหาสาเหตุของการขาดทุนแล้วก็ศึกษาว่าเราขาดทุนเพราะอะไรแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าคุณผู้ฟังนั้นจะสามารถนำเรื่องราวเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการเทรดได้นะครับขอบคุณคุณผู้ฟังที่รับชมรับฟังถึงตรงนี้ทุกๆท่านเลยนะครับและเราหวังว่าเราจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันใน member.uhas.com นะครับอันนี้เป็นพื้นที่สมาชิกที่ผมและทีมงานตั้งใจทำกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเราตั้งใจจัดกิจกรรมขึ้นมาเราตั้งใจทำกิจกรรมเราตั้งใจอยากที่จะจัดงานต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการขอบคุณและเราก็อยากที่จะให้การเทรดนั้นมันเป็นเรื่องสนุกและเป็นเรื่องที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะครับหวังว่าเราจะได้มาพบกันในพื้นที่สมาชิกนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด